น่าจะมีความมุ่งมั่นที่จะเอาบ้างแล้วนะครับ นะแล้วก็ การผิดพลาดเล็กน้อยๆผมมองว่าแหมไม่น่าจะมีอีกแล้วนะครับเพราะว่า4เกมเนี่ยพลาดมาหมดแล้วพลาดมาทุกเกมแล้วนะเกมนี้ขอไม่พลาดแล้วก็มี1แต้มที่สกอร์ 0-0 หรือ 1-1 ก็ได้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะ สวัสดีครับผมแม็กก้าพยาไก่จากเพจ NPFC RADIO นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกด Subscribe ทุกช่องทางนะครับทั้ง YouTube TikTok Twitter Facebook แล้วก็ IG ก็เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับทุกซอกทุกมุมของหนองบัวพิชญ FC ของเรานะครับมาพบกันอีกครั้งนะครับก็มา preview เกมที่5 matchday ที่ 5 ระหว่างนครราชสีมามาสด้า FC นะครับทีมสวาทแคทจะพบกับหนองบัวพิชญ FC ทีมพญาไก่ชนนะครับในวันเสาร์ที่ 10 กันยายน 2565 นะครับที่สนาม เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับเวลา 18:30 น.นะครับถ่ายทอดสดทาง AIS Play นะฮะ Head to Head หรือว่าผลงานที่เคยพบกันนะครับก็เคยพบกัน 3 เกมด้วยกันนะครับหนองบัวพิชญ FC เอาชนะได้ทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ทั้งเล่นในบ้านในเกม เปิดซีซั่นในปีที่แล้วนะครับก็เอาชนะได้2-0 แล้วก็เกมปิดซีซั่นนะครับก็บุกถล่มที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาแห่งนี้นะครับ4-0 แล้วก็ต้อง อีกเกมหนึ่งต้องย้อนไป โตโยต้าลีกคัพ รอบแรกนะครับ 2017 ที่ สนามกีฬากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับหนองบัวก็เฉือนเอาชนะโคราชนะครับ1-0 มาดูผลงานล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับนครราชสีมามาสด้า FC นะครับ4เกมที่ผ่านมานะครับหลังจากเปิดซีซั่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เกมแรกเนี่ยเล่นในบ้านพ่ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ1-2 เกมที่ 2 บุกเฉือนประจวบนะครับ1-0 ที่3ออกสเตเดียมเลยก่อนหน้านี้เล่นในบ้านเสมอกับเมืองทอง 1-1 นะครับแล้วก็ล่าสุดบุกไปพ่ายทาง BU นะครับ Bangkok United 0-3 ในฐานะการเป็นทีมเยือนนะฮะ ส่วนทีมเยือนหนองบัวพิชญ FC ฟอร์มย่ำแย่นะครับ4เกม ที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่สามารถยิงประตูได้เลยแล้วก็แพ้รวดนะครับไล่ตั้งแต่เกมแรกก็บุกไปแพ้ลำปาง 0-1 เกมที่ 2 เล่นในบ้านพ่าย BU 0-1 นะฮะแล้วก็ล่าสุดบุกไปเยือนเชียงรายนะครับพ่าย0-2 แล้วก็ล่าสุดเล่นในบ้าน พ่ายขารังให้กับราชบุรี FC นะครับ2-0 ไปดูสภาพความพร้อมนะครับไปที่เจ้าบ้านก่อนนะครับทางสวาทแคทช่วงนี้ ก็ใช้ได้นะครับฟอร์มใช้ได้กุนซือเควินแบ็กเวลนะครับก็ติดตั้งระบบ 4-3-3 บอลรุก เกมรับนี่ก็เปลี่ยน shape เป็น 4-4-2 นะครับตอนนี้โคราชก็มี 9 คะแนนนะครับชนะ 1 แพ้ 2 เสมอ 1 นะครับมี 4 คะแนนตอนนี้โคราชก็รั้งอันดับ 9 นะครับชนะ 1 แพ้ 2 เสมอ 1 แล้วก็มี 4 คะแนนนะฮะรูปแบบการเล่นก็เป็นแบบบอลผสมผสานนะครับระหว่างการ วางบอลยาวบอล direct กับบอล passing บอลสั้นนะฮะก็ขึ้นเกมฝากนพพลเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับคอยเชื่อมเกมแดนหลังไปแดนกลางนะฮะเอาบอลขึ้นหน้าใช้บอลสั้นสลับยาวนะครับ ข้างหน้ามีไทรอนกุตาโวเป็น playmaker นะครับ playmaker ชาวสเปนหรือไม่ก็สลับโดยการใช้เซนเตอร์นะครับชาลีคัพหรือว่าอาร์มานีอาเกียนาโดเนี่ยวางบอล direct ให้ทางด้าน จอร์แดนเมเร่แล้วก็มอร์แกนเจมนะครับพวกนี้อยู่ด้านหน้ามีความสูงใหญ่แล้วก็ซิโร่ฉัตรทองก็เป็น ปีกความเร็วเหมือนกันนะครับอยู่ฝั่งด้านขวานะมอร์แกนเจมนะครับมีความใหญ่มีความเร็วนะครับจอร์แดนเมเร่เป็นหน้าเป้าชาวออสเตรเลียก็ขยันลูกกลางอากาศนะไล่บทไล่บี้แนวรับได้นะหน้าต่ำไทรอนกุสตาโวก็ของบอลดีจ่ายบอลใช้ได้นะฮะ ด้านหลังมีจตุรพัฒน์สัจธรรมนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะบางฝั่งขวามีวสันต์โฮมแสน แล้วก็ผู้รักษาประตูก็สลับกันระหว่างพิสารดอกไม้แก้วกับธนชัยหนูราชนะฮะเป็นบอลบุกนะครับบอลบุก entertain โดยเฉพาะในบ้านนะฮะเควินแบ็กเวลก็เป็น กุนซือชาวอังกฤษนะครับก็ บอลเล่น entertain ดีบอลมันนะครับสำหรับโคราชในปีนี้ จุดอ่อนในปีนี้ผมมองว่า สถิติการเล่นกับหนองบัวเนี่ยเหมือนบอลแพ้ทางงูเหลือมกับเชือกกล้วยนะฮะบอลแพ้ทางยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ3เกมเนี่ยยังไม่สามารถยิงประตูได้เลยนะครับพ่ายทั้งหมดเลยนะ แล้วก็จุดอ่อนอีกจุดหนึ่งก็คือเกมในบ้าน2เกมก็ยังไม่ชนะแต่ว่าถ้ามองในมุมหนึ่งก็คือเจอทีมใหญ่ทั้งคู่นะทั้งบุรีรัมย์ทั้งเมืองทองนะครับเพิ่งเก็บได้1แต้ม จุดแข็งก็เป็นแนวรุกนะครับมีความมั่นใจมีความสูงใหญ่กล้าได้กล้าเสียนะครับเก็บบอลพลิกบอลได้ทุกตัวเลยมีความเร็วสามารถลากเลื้อยได้นะฮะแนวรับก็เน้นสูงใหญ่นะตามสไตล์บอลอังกฤษนะครับเซนเตอร์สูงใหญ่กลางอากาศดี นะ เล่นในบ้านนี่ฟอร์มใช้ได้ เป็นมาทุกปีทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้วนะครับคุณภาพเกมดีแล้วอยู่ในช่วงมั่นใจนะแล้วก็น่าจะต้องการปลดล็อกในเกมนี้ให้จงได้นะฮะ สภาพอากาศสภาพสนามก็ต้องเช็คว่าช่วงนี้มีฝนหรือเปล่านะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ เป้าหมายแรงจูงใจก็คือน่าจะต้องปลดล็อกนะต่อหน้าแฟนบอลในบ้านให้ได้นะครับในเกมนี้นะเป็นเกมที่3ในบ้านนะฮะ ฟอร์มการเล่นหลังสุดก็พอใช้ได้นะมี4เกมมี4แต้มนะฮะ ผู้เล่นบาดเจ็บก็ไม่มีนะแล้วก็ผู้เล่นติดทดแบนก็เหมือนว่าจะไม่มีนะครับ ข้ามฟากมาดูฝั่งหนองบัวพิชญ FC นะครับอาการค่อนข้างโคม่านะฮะ อยู่อันดับ16อันดับสุดท้ายนะครับไม่สามารถที่จะพังประตูได้เลยแล้วก็4เกมนี่แพ้รวดเลยนะครับลูกทีมของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลก็หลังพิงฝาหมาจนตอกเลยว่าได้นะครับช่วงนี้ก็ต้องเค้นฟอร์มหรือว่าหาจุดเปลี่ยนหาจุดพลิกผันให้โมเมนตัมกลับมานะฮะก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่เหมือนกันนะฮะ ระบบ 4-2-3-1 นะครับหรือว่าเกมเยือนก็ส่วนใหญ่ใช้ 3-4-3 นะฮะ เกมนี้ก็ ผู้เล่นก็ยังอยู่กันครบนะครับเกมเยือนก็น่าจะไปรัดกุมเกมนี้ก็ต้องขอมีแต้มให้จงได้นะครับเพื่อเปลี่ยนโมเมนตัมเปลี่ยนจุดเปลี่ยนของตัวเองบอลระบบทีมเวิร์กนะครับขึ้นเกมทางกาบนะด้านซ้ายด้านขวาฟูลแบ็กวิงแบ็กก็ใช้การเติมสูงนะครับขึ้นไปเล่นเกมรุกร่วมกับศูนย์หน้า นะความสามารถเฉพาะตัวของกองหน้าก็ยังต้องใช้อยู่นะครับโดยเฉพาะบาลอสทาเดลี่ก็ต้องแบกเยอะหน่อยหรือว่าโจทานเฮสหรือว่ามาลอนดีเคซุดพวกนี้ก็ ยังไม่ ฟอร์มยังไม่มาเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องดูว่าเกมนี้จะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะ อิสรามบาทานอาการค่อนข้างหนักนะครับยังไม่สามารถที่จะช่วยทีมได้เลยนะครับในตำแหน่ง ปีกขวาด้านบนนะฮะ กองกลางก็ค่อนข้างที่จะยังไม่ได้ตัวผู้เล่นที่ลงตัวนะ มีสลับสับเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยๆนะครับรัชพลนาวันโนณัฐวุฒิคำรินหรือไม่วันเฉลิมยิ่งยงแล้วก็เลียนเจมนะครับก็ 3-4 ตัวนี้ก็ยังหาจุดที่ลงตัวไม่ได้นะ หน้าต่ำก็ยังดีมีเลอสันเทียมราชนะครับคอยเล่นฟรีคิกคอยปั้นเกมคอยแทงทะลุช่องคอยป้อนบอลให้กองหน้าจบสกอร์แต่ว่าปีนี้ก็เริ่มจะเงียบๆลงไปแล้วนะครับต้องดูว่าเกมจะมาหรือเปล่า นะแผงหลังก็นำโดยฟริเปจอร์ดนะฮะ ก็มีอานิสงส์เจริญธรรมรักพงษ์ชูเมืองประมาณอย่างนี้นะครับจุดอ่อนนี่ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เป็นเกมเปิดหัวมาเนี่ยไม่มีแต้มเลยนะฮะไม่มีแต้มการจบสกอร์ก็ยังไม่มาเกมรับค่อนข้างสับสนวุ่นวายนิดหนึ่งพลาดง่ายๆแล้วก็มักจะโดนลงโทษ นะฮะ11ผู้เล่นตัวจริงก็ยังไม่สามารถที่จะ จับได้หรือว่ายังไม่สามารถที่จะค้นพบ11ผู้เล่นตัวจริงได้เลยนะครับโค้ชวัง ผู้เล่นใหม่แนวรับแนวรุกมิดฟิลด์ก็ยังไม่สามารถสอดประสานหรือว่าประสานงานกันให้ลงตัวนะครับแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสเหมือนบอลฉาบฉวยมากกว่านะครับช่วงนี้ ตัวหลักก็เริ่มหายเจ็บกลับมานะครับแต่ว่ายังมี list อยู่ 2-3 คนนะฮะ ก็ชัดชัยเจียกกลางก็ยังไม่สามารถพร้อมในเกมนี้แล้วก็นิรันดร์มีมากก็ต้องเช็คนะครับว่ากลับมาทันหรือเปล่า จุดแข็งก็พอจะมีก็คือการกระหายแต้มความมุ่งมั่น แล้วก็ ความที่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับ4เกมยังไม่สามารถที่จะ มีคะแนนได้เลย ก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันนะคมแรกก็อาจจะเป็นแรงกระตุ้นแรงผลักดันให้สามารถตั้งใจมุ่งมั่นที่จะเก็บแต้ม หรืออีกคมนึงก็คือการท้อกำลังใจมันเริ่มถดถอย นะฮะการที่ อาจจะเล่นได้ค่อนข้างดีแต่ว่าผลการแข่งขันไม่เป็นใจ การพลาดเล็กพลาดน้อยก็ทำให้เสียประตูได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ผู้เล่นอาจจะกลับมาครบกันอีกพร้อมหน้าพร้อมตานะครับพวกวัฒนาภายนุ่มนะพวกวันเฉลิมยิ่งยงนี่ก็น่าจะพร้อมสุดๆในเกมนี้แล้วนะฮะก็ดูว่าโค้ชวังจะจัดยังไง เป้าหมายแรงจูงใจก็น่าจะต้องขอแค่1คะแนนไว้ก่อนนะครับขอ1คะแนนไว้ก่อนนะ3ได้ก็จะดีมากเลยนะครับแต่ว่าเกมนี้ยังไง พญาไก่ชนต้องขอแต้มหนึ่งไว้ก่อนนะ ฟอร์มการเล่นก็ไม่ดีนะครับ4เกมแพ้รวดนะฮะก็ผู้เล่นบาดเจ็บชัดชัยกับนิรันดร์นะฮะก็ติดโทษแบนไม่มีนะ ไปดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมนะครับนครราชสีมามาสด้า FC ของโค้ชเควินแบล็กเวลล์นะครับก็ระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูพิสารดอกไม้แก้ว แบ็กซ้ายจตุรพัฒน์สัจธรรมนะครับแบ็กขวาวสันต์โฮมแสน เซนเตอร์อากินาโดกับชาลีคัพนะฮะ กองกลางมีนพพลพลคำนะครับแล้วก็ดีแลนเดอร์บุกเกอร์หน้าต่ำเป็น ไทรอนคุสตาโวนะครับด้านขวาซิโรชัดทองเลออนเจม ด้านซ้ายเป็นมอร์แกนเจมนะครับหน้าเป้าเป็นจอร์แดนเมอร์เร่ ส่วนหนองบัวพิชญ FC ก็น่าจะไปในระบบ 3-4-3 นะครับผู้รักษาประตูกิติคุณจำสุวรรณนะฮะ เซนเตอร์3ตัวรักพงษ์ชูเมืองอานิสงส์เจริญธรรมแล้วก็ฟิลิปเป้จอร์ดด้านขวาน่าจะใช้ปิยพลนะฮะด้านซ้ายเป็นสาพรแดงสี คู่กลางเป็นลีออนเจมกับเลอสันเทียมราชนะครับด้านบนน่าจะกลับมาใช้มาลอนดีเคซุสนะครับหน้าเป้า แล้วก็ให้โอกาสจิรพันธ์ผาสุขขันธ์นะฮะประสานงานกับทางบาลอสทามาสรุปเกมในเกมนี้นะครับในบ้าน นะครับโคราชนี่ได้เปรียบเล่นในบ้านแน่นอนนะครับแฟนบอลหนุนหลังเยอะพอสมควรฟอร์มออกสตาร์ทก็ใช้ได้ นะแล้วก็ต้องการที่จะเก็บ3คะแนนต่อหน้าแฟนบอลนะครับเพราะ2เกมที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่เจองานหินนะต้องหวังปลดล็อก3แต้มในบ้านนะเพื่อเดินหน้าเก็บสะสมคะแนนนะครับผู้เล่นค่อนข้างพร้อมความมั่นใจค่อนข้างมานะครับช่วงนี้ ทีมเยือนเดินทางก็ไม่นานนะครับประมาณ3ชั่วโมงก็ต้องนั่งรถบัสแล้วครับอยู่ในช่วงฟอร์มดำดิ่งนะแล้วก็ยังหาจุด comeback ไม่เจอเลยนะครับผู้เล่นก็ขาดอยู่ประมาณ 1-2 คน นะครับฟอร์มการเล่นโดยรวมก็ยังไม่ดีนะฮะ ความน่าจะเป็นของเกมนะครับเกมนี้เจ้าบ้านน่าจะเป็นฝ่ายครอบครองบอลบุกใส่แน่นอนนะครับโดยใช้บอลสั้นสลับยาวใช้ความแข็งแกร่งของกองหน้านะความสูงใหญ่ความเร็วนะอาจจะเน้นโจมตีริมเส้นนะครับเน้นครอสกลางอากาศเหมือนกันเนาะแล้วก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับของไทรอนคุสตาโวมอร์แกนเจมพวกเนี้ยเป็นทีเด็ดเล่นงานทางทีมเยือนนะครับ ทีมเยือนคาดว่าจะวางหลัง3แน่นอนแล้วก็คงมารับเต็มตัว นะครับ มารถบัสเต็มตัวแน่นอนขอแค่1แต้มนะครับ ก็ตั้งรับต่ำรอสวนนะทีเด็ดก็ยังไงต้องฝากไว้ที่บาลอสตาเดลี่นะครับบอล assist ของ เลอสันก็ต้องดูว่าจะน่ากลัวมากน้อยแค่ไหนนะ เกมนี้ต้องเน้นที่ตรงไหนนะครับเพื่อที่จะเก็บ1คะแนนนะ เกมรับนะ เกมนี้เกมที่5แล้วนะครับโอ้โหถ้าพลาดอีกก็คือจะพลาดทุกเกมเลยนะก็ต้องดูว่าจะ จะกำจัดจุดตรงนี้ได้หรือเปล่านะจะ ปิดรอยรั่วตรงนี้ได้หรือเปล่าถ้าพลาดแบบดื้อๆอีกก็น่าจะโดนลงโทษอีกแน่นอนนะฮะเพราะว่าหน้าทางโคราชนี่เร็วพอสมควร จังหวะสวน ก็ ดูว่าเกมนี้จะมีหรือเปล่านะ อาจจะเป็นจิรพันธ์ ผาสุขขันธ์หรือว่าบาลอสไทเดลี่ มาลอนนี่จะพักบอลเก็บบอลได้หรือเปล่านะครับเจองานหนักอีกแล้วนะเจอทางชาลีครับแล้วก็อากินาโดซึ่ง มีความใหญ่ความแข็งแกร่ง นะครับเกมนี้ก็มาลอนก็ต้องพิสูจน์กันอีกทีนึง นะ สภาพอากาศก็เป็นส่วนสำคัญนะครับถ้าฝนตกนี่ก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะครับบอลจังหวะต่างๆนะน่าจะเข้าทางเจ้าบ้านมากกว่าเนาะเพราะว่า ชินคุ้นชินสนามมากกว่า บาลอสทาเดลี่ก็น่าจะมีโอกาสอีกครั้งแล้วก็อีกครั้งอยู่แล้วนะครับดูว่าจะจบได้เมื่อไหร่ นะครับเป็นคนที่หาโอกาสในการจบสกอร์ ได้ดีเหมือนกันแต่ว่า โอ้โหไม่รู้ไปแกะไปกินอะไรมานะครับช่วงหลังนี้ยิงยังไงก็ไม่เข้ายิงยังไงก็หลุดกรอบนะฮะต้องดูว่าเกมนี้จะกลับมาได้หรือเปล่า นะ อิสรามบาทานก็น่าจะควรให้โอกาสตัวจี๊ดอย่างจิรพันธ์ ผาสุขขันธ์ในการสร้างความแตกต่างนะฮะแล้วก็การโจมตีลูกกลางอากาศของเรานี่ค่อนข้างปีนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีนะครับก็ต้องเน้นบอลภาคพื้นดินมากขึ้นนะครับรวมไปถึงเซนเตอร์ของเขาสูงใหญ่นะแล้วก็ในทางตรงข้ามก็ต้องระวังเรื่องของการโจมตีลูกกลางอากาศเตะมุมแล้วก็ฟรีคิกนะครับ ซึ่งมักมีปัญหานะในเกมกับเชียงรายก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะนะฮะ ดูว่าเกมนี้เราจะเอาอยู่หรือเปล่านะ ฟรีคิกเตะมุมตรงนี้ต้องบล็อกให้อยู่นะฮะวิเคราะห์เกมนะครับเกมนี้สรุปสุดท้ายก็คือมองว่าโมเมนตัมทุกอย่างเนี่ยอยู่ทางเจ้าบ้านหมดเลยนะครับทั้งการเล่นในรังฟอร์มการเล่นตอนนี้คุณภาพเกมความมั่นใจผลงานโดยรวมนะครับเป็นต่อพอสมควร บวกกับฝั่งทีมเยือนเนี่ยยังเมาหมัดนะครับยัง ไม่มี11ผู้เล่นตัวจริงที่แน่นอนนะเกมรับก็สับสนวุ่นวายนะเกมรุกก็คำเป้าไม่เจอนะครับแต่ว่าคาดว่าเกมเนี่ยหนองบัวก็คงมาเน้นรับแน่นอนเน้นรับเอาแน่นเอา1คะแนนแน่นอนนะฮะต้องทำทุกวิธีทางแล้วเพื่อที่จะมีคะแนนไว้ก่อนนะครับในเกมที่5เข้าไปแล้วนะฮะ น่าจะมารับอย่างเดียวนะ เปิดพื้นที่ให้ทางเจ้าบ้านเล่นน้อยนะส่วนเกมรุกก็ไม่น่าที่จะเน้นเท่าไหร่แล้วนะครับได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฮะ นะจุดนี้คาดว่าเจ้าบ้านน่าจะอึดอัดแน่นะน่าจะเจอรถบัสก็ต้องดูว่าโคราชนะเมื่อได้โอกาสครองบอลเยอะแล้วก็บุกเข้าใส่ ทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับเกมนี้มองว่าเป็นรองชัดเจนก็จริงแต่ว่า น่าจะมีความมุ่งมั่นที่จะเอาบ้างแล้วนะครับ นะแล้วก็ การผิดพลาดเล็กน้อยๆผมมองว่าแหมไม่น่าจะมีอีกแล้วนะครับเพราะว่า4เกมเนี่ยพลาดมาหมดแล้วพลาดมาทุกเกมแล้วนะเกมนี้ขอไม่พลาดแล้วก็มี1แต้มที่สกอร์ 0-0 หรือ 1-1 ก็ได้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ขอบคุณในการติดตามนะครับเจอกันที่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณแสงไทยหลังคาเหล็กลาบนัวหนองบัวลำพูเจสปอร์ตดงตาลคาเฟ่ห้างหุ้นส่วนจำกัดเอ็มการโยธา 2019 พรณพันธ์เฮาส์ทรัพย์ทวีวัสดุบ้านยาจันทคุณ